ตึ๊ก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  อีกคนหายไปไหน อีกคนหายไปไหน บิสกิต บิสกิตอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยลูก อยู่ไหนครับ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะเด็กน้อย วันนี้มันไม่แอบซุ่มถ่าย เห็นวิ่งกันดูสิวิ่งขึ้นมาใหญ่เลย เด็กน้อย แล้วก็เมื่อกี้พี่ลักกี้รู้สึกว่า จะบูลลี่ แพนด้านะคะใช่ไหมลูกเด็กน้อยเด็กน้อยเข้ากล้องเหรอลูก มิกกี้มิกกี้อยู่ไหนล่ะคะมิกกี้อยู่ไหนไปแล้วค่ะไปแล้ว มิกกี้อยู่ไหนมาหามามิสิลูก มิกกี้อยู่ไหนครับมาสวัสดีทุกคนสิครับมามิก็ลืมสวัสดีเลยสวัสดีนะคะทุกคน มิกกี้อยู่ไหนครับ มิกกี้ เห็นกันไหมคะ เห็นแต่หัวแวบๆเมื่อกี้ มิกกี้ มิกกี้มาสวัสดีทุกคนสิครับลูกหายไปไหนแล้วน่ะ นะ เห็นแต่หัวอยู่ตรงบันได วันนี้มามีซุ่มถ่ายนะคะมาแล้วมาแล้วลูกชาย มามีซุ่มถ่ายเด็กๆดูสิ พวกที่อยู่ข้างบนบ้านนะ ตะลุมบอลกันใหญ่เลยค่ะทุกคน พี่มิกกี้ฟังเสียง มิกกี้มาสวัสดีทุกคนสิครับวันนี้ไม่มีใครสวัสดีทุกคนเลยเนี่ยเร็วๆลูกเร็วๆไปแล้ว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 ค่ะไปแล้ว ดูสิคะ วิ่งกันให้ว่อนดูสิดูสิที่นอนก็กระจงกระจายหมดเลยลูกเอ้ย วิ่งกันให้ว่อน <laughs> คลิปนี้ก็ <laughs> แอบถ่ายพอแอบถ่ายเอาจริงๆเด็กๆวิ่งกระจุยกระจายกันเลยค่ะทุกคนดูสิ ก็เลยเป็นคลิปว่า วุ่นวายอีกแล้วเนาะดูสิคะ อันนั้นคือห้องของเด็กๆนะ <laughs> เพราะว่าที่บ้านไม่มี ห้องว่างเนาะหรือที่โล่งๆเพราะว่าจะเป็นห้องนอนห้องอะไรกันละหมดนะคะ ก็เลยพื้นที่เล่นของเด็กน้อยเนาะก็จะมีแต่เดิมๆมุมเดิมๆเนาะลูกเนาะแล้วก็ที่เดิมๆมามีถึงได้ เอาผ้าครอบไว้อย่างนี้นะคะ ก็มีแค่ตรง ทางเดินตรงข้างบนแล้วก็ข้างล่างแค่นั้นนะคะทุกคนที่ว่าให้เด็กๆพอได้เล่นเนาะ เพราะว่าบ้านมามี ไม่มีห้องโถงใหญ่ด้วยเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีลูกแมวน้อยเข้ามาเลี้ยงในบ้านเนาะ ออกมาลูกออกมา ออกมา มันก็เลยมีพื้นที่จำกัดนะคะ เพราะว่าแต่ละห้องก็เป็นห้องนอนห้องเก็บของห้องสำรองอย่างเงี้ยเด็กๆก็อยู่ไม่ได้ดูสิโอ้ยไหนเด็กน้อยเด็กน้อยเดินไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วออกมาลูกออกมาออกมา เข้ามากันในห้องตัวเองละดูสิคะทุกคน ดื้อกันใหญ่เลย ดื้อกันใหญ่เลย ดูสิ อันนี้เป็นห้องน้ำก็ได้เสียสละ <laughs> ให้ลูกแมวทั้งสี่นะคะทุกคน ดูสิ เบาะนอนของน้อง มามีก็เปิดไว้อย่างนี้แหละค่ะ เปิดไว้ทุกวัน เพราะว่าให้เขาวิ่งเล่นได้ทั่วบ้านเนาะ ไม่ได้ปิดนะคะ ก็คือจะเอาน้องมาปิดไว้แค่เฉพาะที่เวลามามีทำความสะอาดเนาะ ถ้างั้นเราทำไม่ได้ใช่ไหม พี่ลากี้ พี่ลากี้ อุ้ยดูสิ เสียงอะไร เสียงใคร เสียงใครน่ะ เสียงใคร แพนด้า อุ้ย แพนด้า แพนด้า แพนด้าจะลาทุกคนใช่ไหมคะ คลิปเนี้ย แพนด้าจะขอจบคลิปใช่ไหมคะลูก ถ้างั้นก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พวกเราแล้วนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ช่อง My Ubon Family ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน มันมีก็พูดผิดๆถูกๆเนาะ เพราะว่าห้องมันแคบเนาะ เด็กๆวิ่งเล่นกันใหญ่เลย ดูสิ พี่ลักกี้ บ๊ายบายสิครับ บ๊ายบาย